จะมาบอกเคล็ดลับของผิวหน้ากระจ่างใสนะคะ ก็คือปกติก็ทาแบบครีมบำรุงผิวแล้วก็เซรั่มอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราแบบเติมนอกเหนือจากนี้ก็คือแบบบำรุงภายในด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบบำรุงเฉพาะภายนอก อันนี้ก็จะเป็นแบบการทานทุกเช้าที่เราแบบตื่นมาแล้วก็ไปส่งลูกเสร็จนะคะ เราก็จะเติม2ตัวนี้นะคะ เป็นคอลลาเจนเปปไทด์กับวิตามินซีแต่เราอ่ะจะเท2อย่างนี้ผสมกันนะคะ แล้วก็จะได้เป็นกระปุกนี้ แล้วพอเขาผสมกันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะตักขึ้นมา1ช้อนนี้นะคะ ใส่ลงไป เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเพราะว่าเป็นสีของวิตามินซีนะคะ แล้วก็การทานวิตามินซีคู่กับคอลลาเจนขณะที่แบบท้องว่างก็จะทำให้แบบมันเห็นผลดีนะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้ทานต่อเนื่องผิวจะรู้สึกแบบลื่นขึ้นมากนะคะ แล้วก็ผิวหน้าก็จะเริ่มแบบค่อยๆกระจ่างใส แนะนำว่าให้ทานทุกวันต่อเนื่อง แล้วก็ที่สำคัญแนะนำวิตามินซีเมอร์เมดนะคะ ตอนนี้แบบว่าโปรโมชั่นจาก 250 บาท เหลือ 190 บาทเท่านั้น คุ้มมาก รีบมาตำกันนะคะ สดชื่นมาก หวานอร่อย แล้วก็ไม่มีน้ำตาล ไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ ทานได้เลยทั้งเด็กและผู้ใหญ่จ้า